ที่ว่าบอก
อ่ะ เนื้อคู่นะฮะ แล้วช่วงนี้นะก็เลิกกัน โอ้
ไอ้เนี่ย
แบบว่า
เออ
แทนเดี๋ยวมึงหาอะไรพูดไหม
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวนี่มาดิเปรี้ยวเปรี้ยวนี่มาดิ
ตามมา
เรื่องของเรื่องมันบ่จบ
เออมึงต้องแก้ให้จบ
มามามา
ปิดเทอมปิดเทอม เฮ้ยปิดเทอมนี่เรื่องลงโตเลย เพื่อนบอกอยู่ก็เพิ่มมาหา จำเบอร์ได้เลย
กูจำนะกูจำนะกูจำได้นะ
เฮ้ย
ไอ้ อันหักเขาเนี่ยเนี่ยเกี่ยวกับโซ่เรียนเนี่ย
เจ้าให้แล้วจ้า
เออเออ
เดี๋ยวให้กูบอกได้ป่ะ เพื่อนหมอ เกมเนี่ย ไปเล่นมือได้เอิ้นกูนั่งนะ
ต้องเรียนผู้เดียวนะเรียนผู้เดียวนะ
ว่าบวกกูบวกแล้ว5 บาท
เกลียดอีกละ
เฮ้ย เนี่ยต้องหัว
เออ ฟังฟังฟังโซ่ดิ
เอาคนนี้กูแจ๊ค
เฮ้ย นวลนวล หมอทำมามาหัวต้องกินเขาก้อนเมียสามคำเมียได้
เมียอย่าหามนอนต้องผัวดินอนต้องนอนต้องผัวนะ
บอก
ไอ้พ่อมา บอกเมียเลยอย่าผิดกันกับผัวหนู
เออไม่ยิงเอาละอยู่แล้วสิ
ผูกแขนไปผูกแขนไปนี่ถึงมาเวียนเอียงนี่บัตรชู บัตรชูโซ่ติดอะไรเงี้ย
เฮ้ยยัง1,100เลย ยัง1,100
ยังไม่อยู่ โซ่
ไม่เข้าหวังอยู่นะ